สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมจะทำเครื่อง ให้คุณพ่อที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ พ่อโทรมาบอกว่า พ่อมีเครื่องสีใหญ่อยู่นะครับ แต่ไม่ใช้แล้วนะครับไม่ไหวแล้ว พ่ออยากได้เครื่องดีๆสักเครื่องนะครับ เอาไปสีข้าวกินเอง นะครับ เครื่องนี้นะครับ มีร่อนบนร่อนล่างนะครับ ผมกำลังไล่เปลี่ยนลูกปืนนะครับระบบบดผมทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มอเตอร์แล้วก็ลูกปืนโมเล่มอเตอร์ผมทำเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ กำลังจะทำระบบสีนะครับ เครื่องนี้นะครับ มีร่อนบนร่อนล่างนะครับ ผมทำเสร็จผมจะ test ให้ดูนะครับเครื่องนี้ผมคุยกับพ่อไว้ หนึ่งหมื่นนะครับแต่พ่อบอกว่าจะให้ มอเตอร์ ลงสีใหญ่ของพ่อด้วยนะครับน่าจะสิบแรงนะครับ ถ้าผมมีโอกาสไปนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมทำเสร็จผมจะส่งขนส่งให้พ่อนะครับคุยกับพ่อไว้หนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่ง ที่ผมจะ ทำขายหนึ่งหมื่นนะครับเครื่องนี้ นะครับผมจะติดร่อนบนด้วย นะครับแล้วก็ไล่ไล่เปลี่ยนระบบสีทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบบดด้วย ครับ เครื่องนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวทำเครื่องให้พ่อก่อน นะครับ ครับ มาดูแกนนะครับ พอดีหัวสีหัวนี้ลูกค้าเอามาเปลี่ยนเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ กินเข้าไปเกลียวเดียวเนี่ยครับ เพราะว่า เขาทำ ตามมาร์กโรงงานนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องโรงงานนะครับยังไม่เคยได้ถอดอะไร ครับเครื่องนี้ผมจะเปลี่ยนแกนลูกปืน แล้วก็ เปลี่ยนระบบขัดเป็นระบบขัดแซมสามนะครับ เครื่องนี้ผมทำเสร็จนะครับผมจะส่งไปให้พ่อที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ